มันคือผู้หญิงที่ไปโดดน้ำฆ่าตัวตายป่ะอาจารย์
คนนั่นล่ะ มันไม่ปล่อยมึงเอาไว้แน่ อาจารย์เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง มันตามมึงไปทุกที่
เฮีย มันผีจริงเหรอวะ
โดยแววตาที่โหดร้ายอำมหิต
โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับถ่ายรูปกันไหมครับ
กูเห็นความแค้น ความโกรธความอาฆาต มันอยู่เต็มไปหมดในแววตาของมัน
พี่ตั้มคะ
อ๋อ โอเค โอเคนั้น โอเค
มึงไปทำอะไรใครไว้ล่ะ
อาจารย์ ผมจะไปจำได้ว่าเป็นใครอะ
มัน มีคนหนึ่ง ที่อาฆาตเป็นพิเศษ
แล้วมันเป็นใครอาจารย์
คนนั้น เจ้าไปทำร้ายมันใช่ไหม เลือด โอ้โหเลือดเต็มไปหมด
อาจารย์ และอีหน้าตาลเป็นไงอะ
หน้าเละมองไม่ชัด เหมือนจะมีแผลที่ใบหน้า ที่มืด ความมืด น้ำ
ในน้ำเหรออาจารย์
มันจ้องมองมึงจากในน้ำ
อาจารย์ ในน้ำหรือว่าแม่น้ำ มันคือ ผู้หญิงที่ไปโดดน้ำฆ่าตัวตายป่ะอาจารย์
คนนั่นล่ะ มันไม่ปล่อยมึงเอาไว้แน่ เขากระโดดน้ำตายรอบนี้ เขากลับมาเพื่อให้มึงชิบหาย ไม่ให้มึงก้าวหน้า เผลอๆ เขาจะมาเอาชีวิตมึงด้วย